สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผมมอร์มิ่งหรือว่าห้าพยัคฆ์หนีนี่เหรอกิจกรรมคำอวยพรตรุษจีนที่ผมได้ข่าวว่ามันมีทั้งหมดสิบห้าโค้ดได้ของสิบห้าอย่างโคตรดีอ่ะแล้วจะไปหาโค้ดจากไหนล่ะฮึไม่ต้องห่วงแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเรารวบรวมโค้ดทั้งสิบห้าโค้ดไว้ให้หมดแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามให้แคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป เก้าแสน sub กันนะจ้าสวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนี่ครับกับ One Punch Man The Strongest อยู่กับผมมอร์มิ่งและช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยนี่ครับก็แน่นอนวันนี้เป็นวันตรุษจีนนะผมก็ใส่เสื้อแดงแรงฤทธิ์เลยนะครับทุกคนเออผมก็เพิ่งตื่นด้วยนะครับแต่ว่าผมได้ทำการรวบรวมคำอวยพรทั้งหมดสิบห้าคำนะครับทุกคนจะได้ของประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ อย่างเออเพราะบางโค้ดมันก็จะมีสองอย่างอยู่ในตัวนะครับก็คือได้ของทุกโค้ดครับแน่นอนเอออ่ะ ไม่มีที่ไหนสุดเท่าที่นี่แล้วผมเป็นที่แรกที่เอามาไว้เดี๋ยวเรามาใส่พร้อมกันเลยนะครับวิธีการใส่โค้ดนะครับเราก็ต้องมาตรงนี้เนี่ยแล้วก็มาที่หน้าแชทโลกนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับว่ามันได้จริงไหมนะถ้าได้มันจะขึ้นเป็นสีแดงนะครับถ้าไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นสีเทานะครับหรือว่าสีขาวฟึบดู โบโอ้โหได้ตัวรูนด้วยแล้วก็เมื่อกี้ได้ของอีกสองอย่างผมเห็นเออดีปะล่ะเป็นไงสุดปะ แต่อย่าลืมนะครับเดี๋ยวผมจะเอาโค้ดทั้งหมดนะทิ้งไว้ที่ช่องคอมเมนต์เนี่ยฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป เก้าแสน sub นะครับแล้วก็ช่องเรามีระบบสมาชิกนะครับเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทเนี่ยเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ฟรีไฟ Roblox One Punch Man เนี่ยสามารถสมัครกันมาได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเราใส่ไปพร้อมกันเลยนะครับทุกคนวิธีการใส่ก็ประมาณนี้นะครับก็คือ ผมจะทิ้งทั้งหมดสิบห้าข้อความไว้ที่ช่องคอมเมนต์ทุกคนก็คัดลอกทีละข้อความนะครับแล้วก็มาวางไว้แล้วก็ค่อยๆใส่ไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะได้ทั้งหมดสิบห้าอย่างอ่ะตอนนี้ผมใส่ไปหนึ่งอย่างแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะมาใส่อย่างที่สองต่อเลยนะเดี๋ยวทุกคนหาว่าผมโม้เฮ้ยมันได้ของจริงเปล่าพี่โม้หรือเปล่าอ่ะดูนี่นี่ครับนี่ได้ตัวการ์ดอัพดาวอ่ะเมื่อกี้เป็นไงผมเห็นเนี่ยอ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็มา test ต่อนะครับโบ๊ะเข้าไปอีกอ่ะได้มาอีกแล้วหุยได้การ์ดจัดปาร์ตี้ว่ะหุยวันนี้วันตรุษจีนนะต้องจัดปาร์ตี้ในบ้านหน่อยโบ๊ะเข้าไปโอ้โหได้ตั๋วพลังแฝงว่ะสุดปะสุดปะฟึบ โบ๊ะเข้าไปต่อโอ้โห ได้ตัวเหลืองอีกเอาไปเปิดตัวละครได้โอ้โหสิบห้าโค้ดแล้วทุกคนอ่ะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าไหนที่เราใส่ไปแล้วนะครับเราก็มากดลงกิจกรรมนะครับแล้วก็มาที่อวยพรนะแล้วเราก็มาดูตรงนี้นะครับมันมีทั้งหมดสามวันนะครับทุกคนวันละห้าโค้ดนะผมทิ้งไว้ให้ทั้งหมดเลยนะครับสิบห้าโค้ดอยู่ด้านล่างนะครับรวบรวมมาไว้หมดแล้วนี่ไงเห็นไหม ทั้งหมดเลยนะครับวิธีการใส่ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็คือเอาจากตรงคอมเมนต์ทีละประโยคนะทีละประโยคนะครับแล้วก็เอาไปใส่ที่หน้าแชทโลกนี่ครับแล้วเราก็จะได้นะครับของทั้งหมดสิบ ห้าถึงยี่สิบ อย่างเลยนะทุกคนเออประมาณนี้นะครับรวบรวมครบหมดแล้วแล้วก็มันจะมีกิจกรรมนี้นะครับนี่คือ login นะครับครบเจ็ดวันนะครับวันที่สองเนี่ยก็ดีนะที่สามก็ดีวันที่สี่ก็ดีที่ห้าก็ดีที่หกก็ดีวันที่เจ็ดก็ดีนะครับได้เพชร สองพัน กว่านะครับคือกิจกรรมตรุษจีนนะตัวเกมนี่คือแบบแจกเยอะมากครับแจกเยอะจัดๆเลยนะอ่ะผมก็ทำการใส่เสร็จครบทุกอันแล้วเนี่ยก็ถ้าเราใส่ซ้ำจะเป็นยังไงนะเผื่อน้องๆสงสัยถ้าใส่ซ้ำจะเป็นอย่างนี้นะก็คือมันจะขึ้นว่าได้รับคำอวยพรแล้วเออตอนนี้ผมก็ได้ทำการรวบรวมไว้ทั้งหมดแล้วเนี่ยทุกคนอยู่ที่ช่องคอมเมนต์นะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเนี่ยส่งเก้าเอ้ยส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยเนี่ยไป เก้าแสน sub ไวๆด้วยเนี่ยทุกคนผมรวบรวมมาให้ผมแทบไม่ได้หลับได้นอนเลยนะเออเก็บสะสมทุกวันมานั่งพิมพ์ทีละตัวทีละตัวคือเหนื่อยจัดเลยนะทุกคนก็ ประมาณเลยประมาณนี้เลยนะครับคือว่าคลิปนี้ไม่ได้คลิปอะไรยาวมากนะครับเพราะว่าทุกคนจะได้เอาโค้ดไปใส่กันนะครับแล้วก็ได้เอาของไปใช้ปั้นตัวละครปั้นนู่นปั้นนี่นะครับวันนี้ก็เป็นวันตรุษจีนนะก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับมีเงินทองไหลมาเทมานะครับคิดสิ่งใดอยากได้สิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะครับแล้วก็มีความสุขตลอดปีไปเลยนะครับเออประมาณนี้นะทุกคนนะก็ขอบคุณนะครับทุกคนทุกการกดไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจบนะครับก็อย่าลืมไปใส่โค้ดกันนะรีบๆใส่นะก่อนที่มันจะหมดอายุนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คก่อนนะครับว่ามีเวลาอีกกี่วันนะ ชื่อมีเวลาอีกสี่ประมาณห้าวันนะครับมีเวลาห้าวันนะรีบใส่ให้ครบนะครับทุกคนถ้าเราใส่ไม่ครบนะครับเราเสียโอกาสนะก็คือของรางวัลน่ะมันดีนะครับคือแบบพวกการ์ดอัพดงอัพดาวเนี่ยคือการ์ดพลังแฝงการ์ดตั๋วคอเดี๋ยวคอโบลอส rate up มาก็สุ่มได้เดี๋ยว rate up การ์ดดาวมาก็สุ่มได้พลังแฝง rate up มาก็สุ่มได้นะครับจัดปาร์ตี้ม่วงก็ได้เพชรบางโค้ดก็ได้เพชรได้ตั๋วแดงได้ตั๋วเหลืองนะครับเอาไปเปิดใช้ปั้นตัวละครละครได้เยอะแยะเลยนะครับก็ตัวเกมได้ทำการแจกเยอะมากนะครับก็ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะอยู่ในคอมเมนต์เนี่ยสิบห้าข้อความนะครับสามารถไปคัดลอกแล้วก็ไปใส่ที่แชทโลกได้เลยนะทุกคนนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับผม bye bye วัยรุ่นสวัสดีวันตรุษจีนครับ